ถอยออกมาจากตัวเองแล้วจะเห็นชัดขึ้น คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางวันเรารู้สึกเหนื่อยโดยที่ไม่ได้ทำอะไรมาก แค่รู้สึกว่าต้องพยายามเป็นใครสักคนตลอดเวลา เหมือนเรากำลังแข่งกับโลกใบนี้ เพื่อให้เขายอมรับในความเก่งของเรา ความสำเร็จของเรา หรือแม้แต่ในความดีของเรา วันนี้ผมอยากชวนคุณถอยออกมานิดหนึ่ง ลองเดินออกจากเวทีที่เรียกว่า ฉัน แล้วหันมามองว่าเราจะเบาขึ้นได้ยังไง ด้วยสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่า ความถ่อมตน ในหนังสือ Humility The Joy of Self-Forgetfulness ผู้เขียน Gavin Ortlund บอกว่า ความถ่อมตนไม่ได้แปลว่าเราต้องดูถูกตัวเอง หรือแกล้งทำว่าไม่เก่ง ทั้งที่เราก็มีความสามารถ แต่การถ่อมตนหมายถึง การเลิกหมกมุ่นกับตัวเอง มันคือการยอมรับว่าโลกนี้ไม่ได้หมุนรอบตัวเรา และนั่นไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า แต่มันคืออิสรภาพ ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ มีเพื่อนของผมคนหนึ่ง ชื่อตั้ม เขาเคยเป็นหัวหน้าทีมในบริษัทสตาร์ทอัพที่กำลังโต ตอนนั้นเขารู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา เขาอยากให้ทุกคนรู้ว่า เขาแน่ เขาเก่ง แต่ยิ่งเขาพยายามทำแบบนั้น เขายิ่งเครียดและรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเลย จนวันหนึ่ง เขาหยุด เขาเริ่มหันไปฟังลูกทีมให้มากขึ้น เริ่มยอมรับว่าเขาเองก็มีจุดอ่อน เริ่มขอโทษเวลาที่พูดแรงเกินไป แล้วคุณรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทีมเขาแข็งแรงขึ้น คนในทีมเคารพเขามากขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด แต่เพราะเขากล้าทำสิ่งที่หลายคนทำไม่ได้ วางตัวเองลง คุณผู้ฟังครับ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง เรามีคุณค่าโดยไม่ต้องชนะใคร เราไม่ต้องเป็นที่หนึ่งตลอดเวลา และบางครั้งการลืมตัวเองไปบ้าง กลับทำให้เราได้เจอตัวตนที่แท้จริง อย่ากลัวที่จะวางคำว่า ฉันต้องเก่ง แล้วลองถามใหม่ว่า วันนี้ฉันจะฟังใครให้มากขึ้นได้ไหม เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราดังแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราหายใจได้อย่างเบาสบายแค่ไหนต่างหาก พบกันใหม่ตอนหน้าในรายการ DeepThink ขอบคุณที่รับฟังครับ ความถ่อมตนกับความสัมพันธ์ที่ดี เวลาที่ความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอน มันไม่ใช่แค่เพราะเรารักกันน้อยลง แต่อาจเป็นเพราะเราอยากให้เขาเข้าใจเรา มากกว่าที่เราจะถามว่า เราเข้าใจเขาหรือยัง วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่อง ความถ่อมตนในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นแฟน คนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน เพราะบางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การเข้าใจอีกฝ่าย แต่คือการวางอัตตาของตัวเองลง เพื่อให้เข้าใจ ผมเคยทะเลาะกับคนใกล้ตัว และคุณน่าจะเคยเหมือนกันใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่เกิดปัญหา สิ่งแรกที่สมองเราจะทำคือ หาเหตุผลว่าฉันไม่ได้ผิด เพราะเขาพูดก่อน เพราะเขาไม่เข้าใจ เพราะเขาทำแบบนี้มาหลายรอบแล้ว เราคุ้นเคยกับการปกป้องตัวเอง แต่บางครั้งการจะรักษาความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องของใครผิดใครถูก แต่เป็นเรื่องของว่า ใครถ่อมตัวพอที่จะหยุดก่อน ผมขอเล่าเรื่องของนุ่นกับเบน สองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ทะเลาะกันบ่อย เบนเป็นคนตรง คิดอะไรพูดหมด นุ่นเป็นคนละเอียด ชอบวางแผนรอบคอบ อยู่ดีๆ เบนก็พูดในที่ประชุมว่า สไลด์ที่นุ่นทำอ่ะดูยุ่งไปหมดเลย ทุกคนในห้องเงียบ นุ่นหน้าเสีย และในใจเธอเต็มไปด้วยคำว่า ฉันเสียหน้า ทำไมเขาพูดแบบนั้นต่อหน้าคนอื่น ตอนเย็น นุ่นเดินไปหาเบนแล้วพูดว่า เรารู้ว่าเธอเป็นคนตรงนะ แต่ตอนพูดเรื่องสไลด์ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่มีค่าเลย เบนเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่า ขอโทษนะ เราไม่คิดว่าจะทำให้เธอรู้สึกแบบนั้น เราควรพูดให้ดีกว่านี้ นั่นแหละจุดเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะนุ่นดีกว่า หรือเบนใจเย็น แต่เพราะทั้งคู่กล้าถ่อมตน กล้าบอกความรู้สึกโดยไม่ปกป้องอัตตา กล้ายอมรับความผิด โดยไม่รอให้ใครต้องง้อ ในความสัมพันธ์ เราทุกคนต้องการการยอมรับ แต่ความยอมรับไม่ได้มาจากการชนะการโต้เถียง มันมาจากการที่เราบอกว่า ฉันเห็นเธอ ฉันรับฟังเธอ และฉันต้องไม่เป็นคนที่ถูกเสมอไป ความถ่อมตนจึงไม่ใช่แค่คุณธรรม แต่มันคือทักษะในการเชื่อมใจคน และในยุคที่คนเราคิดเร็วกว่าฟัง คนที่ถ่อมตนและฟังเป็น คือคนที่หายากที่สุด ในตอนหน้าของ DeepThink เราจะชวนคุณไปสำรวจผู้นำที่ถ่อมตน ว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงน่าทำงานด้วย และพวกเขานำอย่างไรโดยไม่ยกตัว วันนี้ลองกลับไปทบทวนความสัมพันธ์ที่คุณมี อาจไม่ต้องเริ่มที่คำว่า ขอโทษ แต่อาจเริ่มที่ขอฟังเธอก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่รับฟังครับ ผู้นำที่ถ่อมตนทำไมถึงน่าตาม เคยไหมครับ เจอหัวหน้าที่เก่งมาก พูดอะไรก็ถูกหมด แต่คุณกลับไม่อยากเดินตามเขาเลย ในทางกลับกัน บางคนไม่ได้พูดเยอะ ไม่โชว์พลัง ไม่ต้องสั่งใคร แต่เขากลับเป็นคนที่เราเต็มใจทำงานให้ เต็มใจไว้ใจ และยอมฟังแม้ในวันที่ไม่เห็นด้วย วันนี้ผมอยากชวนคุณตั้งคำถามว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้นำน่าตาม คำตอบหนึ่งที่เรามองข้ามบ่อยที่สุดคือ ความถ่อมตน ผู้นำที่ถ่อมตนไม่ได้แปลว่าเขาอ่อนแอ ไม่ใช่คนที่ยอมทุกเรื่องหรือไม่กล้าตัดสินใจ แต่คือคนที่รู้จักตัวเองดีพอ จนไม่ต้องสร้างภาพว่าตัวเองเก่งเสมอ ผมขอเล่าเรื่องของเจ ผู้จัดการร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง ร้านของเขาไม่เคยมี turnover สูง บาริสต้ายังเป็นทีมเดิมที่เปิดร้านมาเกือบ สี่ ปี ลูกค้าเรียกชื่อเขาได้ทุกคน เพราะเขาไม่เคยนั่งอยู่แต่ในออฟฟิศ เขายืนล้างแก้วเอง เขาเสิร์ฟเองเวลาคนไม่พอ และเวลาลูกค้า complain เขาไม่เคยโยนให้ลูกน้อง แต่เดินมาขอโทษด้วยตัวเอง มีคนเคยถามว่า เจ คุณไม่เหนื่อยหรอ ทำแบบนี้ทุกวัน เขายิ้มแล้วตอบว่า ถ้าผมนั่งอยู่ข้างบน แล้วปล่อยให้คนข้างล่างเหนื่อย ผมจะเข้าใจเขาได้ยังไง นั่นแหละครับ ความถ่อมตนของเจทำให้ทีมรักเขา เขาไม่ต้องออกกฎมาก แต่ทุกคนทำงานเกินหน้าที่ เพราะเขาเป็นผู้นำที่นำด้วยหัวใจไม่ใช่ตำแหน่ง สิ่งที่น่าทึ่งคือ ความถ่อมตนไม่ได้ลดความสามารถของผู้นำ แต่มันขยายความน่าเชื่อถือ เมื่อผู้นำกล้ายอมรับว่าตัวเองไม่รู้ทุกอย่าง กล้าฟังลูกทีม กล้ารับผิด และกล้าพูดว่า เธอเก่งกว่าฉันในเรื่องนี้ นั่นแหละคือการปลดล็อกศักยภาพของคนรอบตัว เพราะทีมจะไม่กลัวผิด ไม่กลัวการแสดงความคิดเห็น และไม่กลัวที่จะเติบโต โลกไม่ได้ต้องการผู้นำที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องการคนที่จริงใจพอที่จะยอมถ่อมตัวลงมาเรียนรู้ด้วยกัน ถ้าคุณเป็นหัวหน้าอยู่แล้ว ผมขอชวนลองเริ่มจากการฟังให้จบก่อนพูด เริ่มจากการบอกทีมว่าขอบคุณนะ ในวันที่เขาเหนื่อย โดยที่คุณไม่ต้องรู้หมดทุกเรื่อง แล้วคุณจะพบว่าการถ่อมตนไม่ได้ลดอำนาจของผู้นำ แต่มันคือเหตุผลที่ทำให้คนอยากเดินตาม ตอนหน้าเราจะคุยกันว่า ความถ่อมตนจะช่วยให้เราเติบโตได้อย่างไร แม้ในวันที่เราล้มเหลว และทำไมความผิดพลาดจึงเป็นครูที่ดีที่สุด ถ้าเรายอมวางอัตตาลง แล้วพบกันใหม่ใน DeepThink ขอบคุณที่รับฟังครับ ถ่อมตนอย่างไรไม่ให้ถูกมองว่าอ่อนแอ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางทีการถ่อมตัวอาจทำให้คนอื่นมองว่าเราอ่อน ไม่กล้าเถียง อ่อน ยอมขอโทษก่อน ยอมแพ้ รับฟังคนอื่น ไม่มีจุดยืน แต่ความจริงแล้ว ความถ่อมตนกับความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งเดียวกัน วันนี้ DeepThink อยากชวนคุณมานิยามคำว่า ถ่อมตนใหม่ ในแบบที่ไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี และยังคงความมั่นคงในตัวตนของเราไว้ ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือ การถ่อมตนเท่ากับการลดคุณค่าตัวเอง แต่จริงๆ แล้ว ความถ่อมตนคือ การรู้ว่าคุณค่าของเราไม่ขึ้นอยู่กับการเหนือกว่าใคร เราจึงไม่ต้องปกป้องอัตตาด้วยเสียงดัง ไม่ต้องโชว์เหนือเพื่อให้คนยอมรับ และไม่ต้องแข่งทุกสนามให้ชนะ มีเพื่อนของผมคนหนึ่ง ชื่อพี่เมย์ เธอเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายออกแบบในบริษัทใหญ่ เวลามีประชุม เธอเป็นคนที่ไม่พูดเยอะ แต่ทุกครั้งที่เธอพูด ทั้งห้องจะเงียบและตั้งใจฟัง วันหนึ่ง มีลูกทีมเสนอไอเดียที่ค่อนข้างเสี่ยง หลายคนในห้องคัดค้าน แต่พี่เมย์กลับพูดว่า เรายังไม่รู้ว่ามันจะ work ไหม แต่ฉันอยากให้ลอง เพราะถ้าเราคิดแบบเดิม เราจะได้แค่ผลเดิม เธอไม่ได้กลัวที่จะเปิดรับไอเดียใหม่ เธอไม่ได้ปิดกั้น และเมื่อทีมทำพลาด เธอกล้าพูดว่า ความผิดเป็นของฉันที่ตัดสินใจให้ลองโดยยังไม่รอบคอบพอ ฟังดูเหมือนเธอยอมรับความผิดใช่ไหมครับ ใช่ เธอยอมรับจริง ๆ แต่ไม่มีใครในทีมมองว่าเธออ่อนแอ เพราะสิ่งที่เธอแสดงคือความกล้าในความจริงใจ คนที่ถ่อมตนอย่างไม่อ่อนแอ คือคนที่ กล้ายอมรับข้อจำกัดของตัวเอง คือคนที่ไม่ปิดกั้นคนอื่นด้วยอัตตา คือคนที่รับฟังโดยไม่สูญเสียจุดยืน คือคนที่กล้าขอโทษโดยไม่ลดคุณค่าตัวเอง คือคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้สึกเสียหน้า ความถ่อมตนแบบนี้ไม่ได้ทำให้เราต่ำลง แต่มันทำให้คนรอบข้างยิ่งนับถือ เพราะมันคือความมั่นคงที่ไม่ต้องตะโกน DeepThink อยากทิ้งคำถามไว้ให้คุณคิด ถ้าคุณไม่กลัวเสียหน้า ถ้าคุณมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง คุณจะพูด จะฟัง หรือจะยอมรับอะไรได้มากกว่านี้ไหม แล้วคุณจะรู้ว่าความถ่อมตนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือจุดแข็งที่ลึกและมั่นคงที่สุด พบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ ความถ่อมตนในยุคที่ทุกคนต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ในโลกยุคนี้ที่ทุกคนต่างมีพื้นที่ของตัวเองในโลกออนไลน์ เราสร้างตัวตนผ่านโพสต์ ภาพ คำพูด เรานับคุณค่าจากยอดไลค์ ยอดแชร์ และ feedback คำถามคือ เรายังถ่อมตนได้ไหม ในยุคที่ดูเหมือนว่า เราต้องแสดงตลอดเวลา ต้องมีภาพลักษณ์ ต้องมีความสำเร็จ และต้องเป็นใครสักคนบนหน้าจอ วันนี้ DeepThink ตอนจบ ขอชวนคุณหาคำตอบของความถ่อมตน ท่ามกลางโลกที่เรียกร้องให้เราโดดเด่นตลอดเวลา ในยุคก่อน คนถ่อมตนคือคนพูดน้อย ฟังเยอะ แต่ในยุคนี้ คนที่นิ่งกลับถูกมองว่าไม่มีตัวตน เราถูกปลูกฝังให้ไม่หยุดโพสต์ ไม่หยุดอัปเดตความสำเร็จ และต้องมีอะไรบางอย่างตลอดเวลา เพื่อไม่ให้หายไปจากสายตาคนอื่น แต่ความถ่อมตนในยุคนี้ไม่ได้หมายถึงการหายตัว หรือการเลิกใช้โซเชียล มันหมายถึงการรู้ว่าตัวตนที่แท้ของเราไม่ต้องขออนุมัติจากใคร ไม่ต้องมีคนยอมรับเยอะๆ จึงจะมีคุณค่า ไม่ต้องมี follower ถึงหลักหมื่นจึงจะพูดได้ ผมมีรุ่นน้องคนหนึ่ง ชื่อพลอย พลอยเป็นนักวาดภาพประกอบ เธอวาดทุกวันแต่ไม่เคยลงงานของตัวเอง เพราะเธอรู้สึกว่างานยังไม่ดีพอ พอวันหนึ่ง เธอลองโพสต์ภาพวาดธรรมดาดาลง ไอ จี มันไม่ได้มีไลค์เยอะ แต่มีคนหนึ่งเม้นมาว่า ขอบคุณนะคะ ภาพนี้ทำให้วันแย่ๆของเราดีขึ้น คอมเมนต์เดียวทำให้พลอยเข้าใจว่า เธอไม่จำเป็นต้องเป็นที่รู้จักของทุกคน ขอแค่เธอเป็นประโยชน์กับใครสักคน แค่นั้นก็เพียงพอ ความถ่อมตนในโลกออนไลน์ คือการโพสต์โดยไม่ต้องคาดหวังการยอมรับ คือการเงียบโดยไม่รู้สึกด้อย คือการไม่เปรียบเทียบและกล้าพูดว่า ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันอยู่ในเส้นทางของฉัน โลกออนไลน์จะยังเปลี่ยน อัลกอริทึมจะยังผลักให้เราต้องแข่งกัน แต่ความถ่อมตนจะเตือนเราว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นไวรัลเพื่อเป็นคนที่มีคุณค่า เพราะสุดท้ายสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ตัวตนที่เราสร้าง แต่คือตัวตนที่เรากล้ากลับไปซื่อสัตย์ด้วย ในวันที่ไม่มีใครเห็นและไม่มีใครกดไลค์ Humility ถ่อมตนแล้วคุณจะเบาขึ้น ขอบคุณที่เดินมาด้วยกันตลอด ห้า ตอน หากคุณได้แง่คิดบางอย่างจากบทสนทนาเหล่านี้ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ แค่คุณเงียบลงเล็กน้อยในโลกที่เสียงดัง นั่นก็อาจคือพลังที่เปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไป ที่เราจะพาคุณเข้าใกล้ตัวเองมากขึ้น ทีละก้าว ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ